สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปดูนะคะ หน้าศาลมุกดาหาร ตอนนี้เป็นภาคเที่ยงเนาะ มีอะไรกินเที่ยงกันเนาะมีเสียงแจกข้าวเที่ยงกันแล้วนะคะ อยู่กับช่องน้องหมานมเปรี้ยวด้วยนะคะแม่หนูนาถ่ายเหมือนเดิมค่ะ เอาไปรับข้าวเที่ยงกันนะคะ คือเรามาเข้าห้องน้ำที่นี่นะคะอาศัยพื้นที่ตรงนี้เข้าห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ อยู่หน้าศาล ตึกนี้เองนะคะ กำลังฉีดวัคซีน ประชาชนอยู่ แล้วก็จอดรถที่ลานตรงนี้กันนะคะถ้ามา ก็ฝั่งถนนทางโน้นจะเป็นศาลมุกดาหารเนาะ ทางด้านนี้เป็นอะไรเนาะเป็นสำนักงาน ท่องเที่ยวและกีฬามุกดาหารอ๋อมีแต่สถานที่ราชการเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะคะ
พี่หนูนาได้ข้าวยัง
ยังค่ะ
อะไรนะลูก ลูกว่าไงนะ
เพราะเมื่อกี้ใครเก็บไปให้อยู่นะ
เดี๋ยวนะเนี่ยเป็นพี่เฟื่องเก็บไปให้มั้ง
เออหนูน่า
พี่เพื่อนเก็บไป
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้เข้า
ให้อยู่
เพิ่งมาถึงเหรอคะ
ดีค่ะ พี่เพิ่งมาพี่ซักผ้าอยู่
อ๋อ
อ๋อ
เสียได้แล้ว
ออกมาจากโมง
ออกมาจ้าโมงถามทัพภูกี่โมงลูกมากี่โมง
ออกมา9 โมง มาสองคนแค่นี้
เออทีแรกว่าจะนอนพอดีน้องแมงทับบะหมี่ได้มาก็ใส่
ดีนะ น้ำมันไม่หมด
ไม่หมดจ้าเติมแก๊สเต็มถังแล้วจ้าคุณนายจ๋านะคะเนาะเมื่อคืนนะคะ
ดีนะน้ำมันไม่หมดเหมือนพ่อฟื้น
พอพื้นน้ำมันหมดเมื่อไหร่
อยู่ที่บ้านกกตูม
ว้าที่โถ
ได้เข็นรถ
โหนะคะเนาะ ว้า
ซื้อน้ำมันเมื่อเช้า
เจ้าค่ะเนาะ ว้าปัดปัด
นู่น
แล้วพอแล้วเลยเอาเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยล่น
ก็เข็นออกไปก่อนแล้วก็เติม
จอดทิ้ง ว้า ดูนะคะเนาะค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
<laughs> นี่ไงพ่อฟื้น
อ้าวคุณปุ้นลูกค่ะคุณนายอันนี้บะมดมาเติมแก๊สเต็มถังแล้วนะคะเนาะ
<laughs> นี่ สองคนนี้เพิ่งมาถึงล่าสุดเลยนะคะ
เพิ่งมาถึงนะคะล่าสุดนะน้องไทยล้ำขนาดเลยค่ะสัมภาษณ์ก่อนนะคะพระเอกกิมมี
ล่าสุดจริงๆเอาโอ้โหกินข้าวกับอะไรครับท่าน
สวัสดีครับน้องเบียร์
น่าอร่อยจัง
ค่ะโอ้โห
ผัดกะเพราเหรอคะ
อันนี้อะไรอย่างนะคะเนาะค่ะ
ผัดกะเพรา กะเพราปลาหมึก
เจอคุณป้าแล้วนะคะขอบคุณคุณป้านะคะเลี้ยงข้าวนะคะนี่ค่ะพระเอกกินแล้วนะคะเนาะนี่
กะเพราทะเลค่ะอุ้ย กะเพราปลาหมึก
เป็นวงกลมๆนะ
มีหลักวิวหลักล้าน
เป็นการกิน ที่
ปลาหมึก
ไม่เหมือนใครเนอะนะเพราะว่า
วิวหลักล้านดูคุณไทยบ้านนอกเด้อกินข้าว
วิวหลักล้าน นะที่อื่นเขานั่งกินตามร้าน
กับพ่อฟื้น เรานั่งกินตาม
เรากินฟุตบาท
วิว
นี่คือพี่น้องเรานะคะ
ตามทางเดิน
นี่คือพี่น้องเรานะคะนะนี่น้องกัปตัน
ฟินฟิน
นะคะ ยายจะรอนะ จะรออันนี้จอหอนั่นจอรอนะคะเนาะ
เดี๋ยวไปเสือจะนั่งกินข้าวก่อน
เสือจะนั่งกินบนเก้าอี้นี้เพราะเสือมีเก้าอี้
เอตีจ๋าอันนั้นจอรอ
พี่สมรนั่งกินอยู่บนเก้าอี้นี้เพราะพี่สมรก็มีเก้าอี้โอ้โหสำหรับคนที่ไม่มีเก้าอี้ก็จะนั่งแบบนี้
ค่ะ ก็นั่งเปิ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ
ก็จะนั่งแบบนี้ แล้วก็แบบนั้น
วันวันหนึ่งก็กินยาเป็นร้อยเม็ด
อือหือ
คุณพัชจิลาค่ะป้าไม้ไร
ไม่หายสักทีนะ
พอฟื้นก็จะกินทันที
ยิ้มนะคะทักทายกันเด้อ
ก็เหลือแต่ว่าจะ
เลยนะคะที่ได้มา
ค่ะคุณเพชรศรีนะคะค่ะเรากำลังดูนะคะค่ะแอดหอมย้าย
ไปเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่ไม่ใช่โรงพยาบาล เหลือต้องไปบริษัทยา
กินข้าวหน้าศาล
อะไรนะแอดหอม
นะฮะแล้วจะยก
หน้าศาลมุกดาหารไม่ใช่ศาล
ออกมาเป็นลัง
ย้ายก่อ
พระพรหมพระภูมินะ
แพร่บุรีเหมือนกันอ๋อใจเจ้าแอดหอมแพร่บุรีนะคะเนาะค่ะสู้ๆเด้อป้าหอม
ศาลมุก น้องกัปตันก็ได้แล้ว
ฝากกำลังใจลุงป้าตัวขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ของหนูนาน่าจะเป็นพี่เฟื่องเก็บไว้ให้นะคะ
เรากำลังดูพระเอก
พี่เฟื่องเก็บไว้ให้หนูไหม อ๋อขอบคุณค่ะหนูไปห้องน้ำ ห้องน้ำมาสวัสดีจ้าคนสวยน้องอ้อ วันนี้น้องอ้อว่างมาสวยมากเลยน้องอ้อสวยทุกวันนะคะ
รอแป๊บเดี๋ยวเอาพิซซ่า
ค่ะ
พี่ตีหนูอยากกินอันนั้นเด้อ
รอแป๊บ ฮาวาเอียน
เทล พี่มีบัตรไหมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
นี่น้อง
ถ้าซื้อหนึ่งมันแถมหนึ่งเลย
น้องต้นอ้อจะได้กินพิซซ่าแล้ว
บางกรอบนะพี่ตีแป้งบางกรอบ
แป้งบางกรอบ
แซ่บแซ่บว่ะอ๋อแอดไทยเขาเพื่อนก็กินแล้วนะคะเนาะค่ะ
แม่ดาของเราอยู่ไหนแม่ดาเอาไว้ให้หนูนาบอกขอบคุณค่ะ
แอดตีว่าเป็นตาแซ่บว่ะ น้องเสือก็กำลังจะกินนะคะโน่นนะคะเนาะน้องเสียแซ่บก่อนนะคะ
และแล้วเราก็กลับมานะคะเราได้กินอยู่นะคะน้องเสือก็จะกินทางนี้
ค่ะน้องเสียแซ่บก่อนนะคะ
คุณนายก็ต้องนั่งกินแบบนี้นะคะถ้าเป็นคุณนาย
คุณนายก็นั่งกินนะคะนะคุณนายสมรนะคะเนาะสวัสดีค่ะ
ถ้าไม่หนีบก็ไม่ใช่คุณนายนะคะ
มาเห็นกันเมินเลยนะคะเนาะ
ถ้าไขว่ห้าง
คอมเมนต์ตลอด
ใจเจ้านั้นแล้วกำทิมสังเกต
เจ้าก็อ่านอยู่สมอนสมอน
สองคุณ
สมรมันลืมว่าเป็นยาย
อยู่
เป็นยังไงเมื่อสองคุณนายเจอกันต่อว่า
ไงเนี่ยนั่นอ่านอยู่นะคะ
มาเห็นกันทำไมเมินกันละบัด
กันใหญ่เลยนะคะ
สมอนว่าเป็น
มาเจอกันละเมิน
สอง
เออแล้วที่แรกจี
วะสั
สองคุณนายเจอกันต่อว่ากันใหญ่เลย
หู้ เป็นยายสมอนเรานี่เองนะคะเนาะ
คนมาแต่ว่าคนแห่งอ่านแล้วมันก็
ไม่เจอกันเมินแล้ว
กับมาลืมแน่ลืมมันจะหู้ว่ายายมาตัก ยังนึกได้ทีหลังมาอู้เสียอยู่นะมาคุยก็เสียอยู่หัวเราะนะ
มาเจอกันแล้วก็เมินกันซะแล้ว
ต่อว่ากัน คอมเมนต์แล้วไม่อ่านอย่างประมาณเนี้ย เข้าไปในไลฟ์สดคอมเมนต์กันล่ะ
ไม่คิดไงมาหู้ไงนะคะเนาะ มันไปแอวจังไห้บอยยายสมอนไปบ้านจังไห้มอยมันก็จะหอมอยู่จังไห้ไล่นางกับไผเราลืมคือมาเป็นยายสมอนเรา
ขนาดเพิ่นไล่อยู่นู่นเราก็เข้าไปคอมเมนต์ตลอดเนี่ย
เขาไม่รู้จักเหรอ
ก็ลืม
ลืมว่าพี่สมรเป็นใคร
ไม่คิดว่าเป็นสมอนที่ไง
อ๋อก็คิดถึงกันเนาะ
โอ้นั่นแหละนะคะเนาะ
พี่สมรงอนเลยเหรอ
สมระ
พี่สมรก็งอนเลย
เออนั่นละพอบาหอมนี่หู้นะคะเนาะ เออนั่นนะ อันนี้จอหอนะคะเนาะ
ผมเห็นสมพลนะ
อันนั้นจอรอนะคะจอรอกินข้าวอยู่ปุ้นนะคะเนาะอันนั้น
ไอ้
น้อง
ชื่อให้ยาย
ดีเจ
เฟืองนะคะเนาะ
ตลอด
มันเรียกตัวเองมาเป็นสมาพล
แซ่บๆนะฮะมาทานข้าวด้วยกันเลย
เอานะคะเนาะ
สมพล
ไม่ทำไมไม่นั่งเรียงแถวกินเลยแล้วจะได้ถ่ายคลิป
อันนั้น
นั่งเรียงแถวกินดีๆเหรอ
อันนั้นแหละนั่นนะคะ
ลุกทีละคนแล้วก็มาถ่ายคลิป
เออมาไป
นั่งเรียงแถวติดเบอร์ด้วยครับ
นั่งเรียงแถวกินดีๆติดเบอร์ด้วยไป
ติดเบอร์ด้วยเหรอ
เบอร์1เบอร์2เบอร์3นี้เหรอพ่อ เอาเบอร์อะไร ก็จิ้มบอกนะคะเดินอยู่กับแถว
ถามก่อนว่าอร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ย
นั่นแหละถามเนี่ยถาม
ถ้าเจ้านี้ไม่อร่อยก็ไม่มีอีกแล้วหมองมุก
บัวแซ่บ
ร้านนี้อร่อยมากจริงๆ
เก็บน้อยซองแดงนะ
กินเลยทันทีไหม
ใครไม่เก็บ
บัวแซ่
เฮ้ยซองแดง
ซองแดง
บซื่อ
พี่จันหอมพี่สมร
เอาเงินแล้วต้องเก็บซองแดงมันเป็นมงคล
อยู่
บุญพอไปไหวหม่อง
<laughs> ใส่กระเป๋าเสือเออ
เป็นร้านชื่ออะไรครับร้านชื่ออะไร
เป๋าเสื้อทำไมไปอยู่ตรงโน้นน่ะ
ร้านอะไรพ่อ
มันอร่อยจริงๆ อร่อยมาก อร่อยมาก
มันบอกไม่ เขาบอกเขา
มันแซ่บหลายนะคะเนาะเขาบอกแซ่บหลาย
ชื่อร้านเขาไม่นั่นหรอกแต่ว่าบอกว่าร้านน้องโอ
ร้านน้องโออยู่ย่านไหน
น้องโอน้องโอ
ร้านเดียวกับเมื่อวานไหมคะพี่จิม
น้องโอหลังโกลบอลเฮาส์
FC จ๋านะคะเนาะ
หลังโกลบอลเฮาส์
ร้านเดียวกับเมื่อวานไหมคะ
ตัวต้นเฮาก็นี่กันนะคะตามมา
มาคนละร้านเลย
เหรอ
ร้านน้องโอหลังโกลบอลเฮาส์อร่อยมากครับผมอร่อยจริงๆเป็นเมนู
อืม
นะคะเนาะพ่อจิมการันตี
ง่าย
ชื่อเจ้าของร้านน่ะชื่อผู้ชายน่ะชื่อเดียวกับค่อย
นะคะ
ค่ะ
เหรอ
ชื่อเดียวกัน ชื่อเล่นก็ชื่อเดียวกัน
บาส
ๆอ้าว
เกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันเอา
ด้านอ้าว
เจ้าแล้วสัตว์
อืม
เพื่อนกันตีล้านเพื่อน
เจ้าเองน่ะแล้ว
ไม่
นั้นสิ
ว้าย
งงเลย
ไฟผีบ้าจะไปตรงกันคักก็แน่แท้
งงเลยผมว่าแต่
อ๋อเหรอ
ว่านามสกุลคนละนามสกุลมาดิ
ใช่ไหม
อืม
เออมันมีด้วยเหรอ
ถ้านามสกุลเดียวกันยิ่งไปใหญ่
ชื่อเดียวกันเกิดวันเดือน
เออ
แล้วเนี่ย
ปีเดือนเดียวกันคนละปีเฉยๆเหรอ
วันที่ 3 พฤษภาวันอังคาร2509
บอก
ชื่
พิทักษ์
อนายพิทักษ์แล้วก็ชื่อจิมมี่อีกเอา
บอก
เอา
อ้าว
คอยจนโอ้โห
2509
เออเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์
เขาว่ามีโลกนี้
เจ้า
มากเลย
มีบ่
คนคือกันบอกแฟดเจ้าบอกพาไปวังเดี๋ยวก่อนจะไปถ่ายคลิป
เกิดวันอะไร ฮะ ถามก่อนถามก่อน
กับเมียกับผัวไอ้โอคำหอยอ่ะ
2509 โอ้
อ๋อ
เป็นหน่องข่อยร้ายเด้อ
หัวโอ
คำหอยอ่ะ
เนี่ยนะคะเนาะเกิดอะไรอย่าง
ผิดแต่ต่างแต่นามสกุลอย่างเดียว
โอ
ใช่แค่นามสกุล
คนเฮาจะอภินิหารขนาดนี้นะคะพ่อจิมบอก
เกิด วันเดือนปีเดียวกันด้วยเหรอ
ถ้าคุณเกียววัน
บัดเลย
มดเอา
คุณหอมนะ
แล้วเอาบัตรประชาชนออกมา
อ๋อสงสัยเป็นพิทักษ์
คุณอภิญญานะคะเนาะคุณจันรักด้วย
เอาปากกามาวง
คือสิมาเกิดเป็นแฝดกัน
ค่ะ
คอยงงว่ะ
ออกมาถึงแล้วนะคะ
เออแต่
มันมีในโลก
ของเจ้านี่
ว่าหลงไป
หารแล้ว
พิทักษ์นนทวงศ์เนาะ
คนละทอง
เออ
อันนั้นสงสัยเป็นพิทักษ์ปากกามาวง
บอกจักนามสกุลหยังขอยจื้อแล้วบ่ได้แล้ว
เพลงดังมากครับปากกาวงไปเอาปาก
อืม
ไหม
แล้วเมียเพิ่นขายของ
กามาวง
แมนซื้อโอเบียร์เรา
อืม โอ้
แซ่บแล้วทำอร่อย
โอ้นั่นโอ้แล้วเห็นบอกแล้วซื้อโอ้โอ
อร่อยจริงอร่อยจริง
คู่แฝด
้
คู่แฝดคู่แฝดที่ไม่เหมือน
โอ้ละเนาะว่ากินเพียตัวเนอะจันหอมยังมากินเพียกำลังแวะ
คู่เหมือน
ตอนแรกเนี่ยไปนั่งกินข้าว
กินข้าวมานะคะเนาะ
นะ
ไป
คู่เหมือนที่ไม่แฝด
อันนั้นอู่กำเมืองกันอยู่นะครับผม
นั่งกินข้าวตอนนี้น่ะก็คุยเล่นคุย
อืม
ก็เอาไว้ก่อนกันมาได้กินนะจ๊ะ
ไปคุยมา ถามอายุถามอะไรถามไปถามมาถามไปถามมามันเป๊ะหมดเลยป่ะนี่
กันมาได้กินนะคะเนาะ
อืม
คนห้องว่าเอาไว้ก่อนนะคะกัน
โอ้โห
แล้ววันนี้ผู้ใดเลี้ยงคะพี่จิม
อดนะคะ
ป้าแตนครับ
ป้าแตนเลี้ยงโอ
เป็นกับข้าวป้า
คนเลี้ยงน่ะหลับไปแล้ว
้คนเลี้ยงหลับแล้วขอบคุณค่ะป้าแตน
แตนนะคะเนาะคุณป้าเลี่ยงนะคะ
วันนี้ป้าแตนเลี้ยง
นะคะ
วันนี้นะ
ข้าวนะทุกคนนะครับ
ป้าแตนมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากที่พี่สกินนะคะของบริษัทมนโอมโฮมซับเด้อค่ะ
ยังไม่หมด นี่เขาน่ารักมากเขาแบ่งกันแล้วนะ เขาแบ่งกันแล้ว
ป้าแตนเลี้ยงข้าวนะครับ
ความ
กดไล
ฮักความ
ขอบคุณป้า
ค์กดแชร์กด Subscribe
สามัคคีของพี่น้อง
กินไม่หมด
กดกระดิ่งช่องหนูนาพาไปดูและนมเปรี้ยวกกอกค่ะอย่าลืมซื้อสินค้าที่พี่สกินเด้อค่ะ
อยู่แม่นมกลายเป็นมีคุณค่านะคะเนาะ ถ้าเรากินไม่หมดนะคะมีปอก
ถ้าเรา
ใส่ดี
กำนัน
ต้องถาม
ดีค่ะเจลล้างหน้า
เหลือกินมันไม่ได้
ใครก่อนว่าอร่อยถามเสือ
วันนี้วันที่ 2 เดือน 2 ปี 2022
เขาเคยทำงานโรงแรมใช่ไหม
อันนี้กระบาว
อืม
เขาจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
หอมสุริยะ
มาอยู่กับคน
อืม
พี่เฟื่องอร่อยไหมเฟื่อง
เหนือนะเจ้า
ขอบคุณพี่จิมค่
เจ้านะคะ
อร่อยไหมนั่น
ะ
ร้องเพลง
เห็นไหม
นานอร่อยค่ะ
ให้จันหอมฟังก่อนลำ
ถ้าอร่อย
มีแต่คน
เพลง
คืออร่อย
บอกอร่อยหนู
อันลำ
นะร้าน
ไปเปิบก่อนเด้อสัน
วงอันนั้นลำวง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 
ต้มยำยิ่งอร่อยร้านเขา
ลำวงลำวงย้อนยุคอ่ะ
เนอะโอ้โห
แต่ร้านมันไม่
อันนี้
ขอบคุณนะ
ได้ใหญ่
เป็นลำวง
คะ
เลยเสือห้อง
ย้อนยุค
เมนูนาถ่ายช่อง
เล็ก
นะคะเนาะพอเบา
น้องนมเปรี้ยวกกอกจ้
ๆชั้นเดียว
หอม
นั่งกินในร้าน
า
เออ
สงสัย
ก่อนเอากล้องมาก่อน
โต๊ะมีแค่ 3-4 โต๊ะแล้ว
ร้องไปด้วยแล้วก็ย้อนไปด้วย
อือหือ
ย้อนไป
ย้อนไปเยาะ
โอ้โห
กินต้มสดน้ำร้อนๆนะ
ห้องเพลงให้ฟังก่อนค่ะ
แน่ต้มยำ
ฟังแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยนะพี่จิมเนาะ
แล้วไม่แพงเขาขายไม่แพง
พอเบาหอมเอาลำวงสัมผัสก่อน
ฟังแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะคนอะไรจะชื่อเดียวกันทั้งชื่อเล่นชื่อจริง
ตาจะหลับแล้วอ่ะ
โอ้ยข่อยงงอ่ะงง
เกิดวันเดือนปีเดียวกันอีกเนาะ
เฮ้ยอร่อยจริงๆ
อยู่มุกดาหารเหมือนกันอีก
อยากกินต้มแซ่บไหม
อืม
บ้านอยู่ห่างกันบ้านเก่าเขากับบ้านแกเนี่ยห่างกันอยู่ไม่เกิน200
ใส่มารวมพัน
เมตร
อืม Amazing ค่ะ Amazing ไม่เคยเห็น
ที่เราสองเรา
นะคะ
เอา
สองจึงต้องจากกัน
เอาเป็นกำลังใจให้พี่จิมด้วยนะคะเพื่อนมีคู่แฝด
เอาแล้วก็ เอง
เอานักร้องคู่นักร้องคู่เอา
คู่แฝดทุกอย่างนะคะยกเว้นนามสกุลที่ไม่เหมือนกัน
เอาเร็ว
กำลังสนุกกับเพื่อน
ค่ะ
มันเป็น